เปิดตัว Samsung Galaxy F06 มือถือที่ได้รับการอัปเกรดจากรุ่นยอดฮิตอย่าง A06 จะมีข้อมูลตรงส่วนไหนที่น่าสนใจบ้างนั้น ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปรับชมกันได้เลย Ayo what's up สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยทาง Samsung ได้มีการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่นะ อย่าง Samsung Galaxy F06 5G วงเล็บว่าเปิดตัวที่ประเทศอินเดียนะครับ โดยมุมมองในเรื่องของสเปคเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเจ้าตัว A06 ที่เข้าไทยมามากๆเลย ซึ่งรุ่น A06 นี้เนี่ยก็ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับในตลาดของไทยนะ โดยอ้างอิงจากยอดขายใน Shopee เนี่ยบอกเลยว่ากระหึ่มมากๆ แต่ว่ารุ่นที่เอามาขายในไทยเนี่ยเป็นรุ่นแบบ 4G ธรรมดานะครับไม่ใช่รุ่น 5G ซึ่งก็หวังไว้เล็กๆว่าถ้าหากเจ้า F06 5G เข้าไทยมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าตลาดแตกครับก็เพราะมือถือตัวนี้เนี่ยเป็นสาย budget สายประหยัดนะครับที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคา โดยข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับรวมถึงราคาเนี่ยอ้างอิงมาจากการเปิดตัวของประเทศอินเดียนะ โดยเจ้ามือถือ Galaxy F06 5G เนี่ยเตรียมที่จะขายในตลาดอินเดียนะครับวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ หากเทียบกันในเรื่องของด้านการดีไซน์แล้วเนี่ย F06 กับ A06 เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงเลย อย่างแรกคือเรื่องของฝาหลังครับ A06 เนี่ยจะเป็นลายขีดๆแนวตรงลงมานะ ส่วน F06 เนี่ยจะเป็นเหมือน feel ลายคลื่นทะเลคลื่นน้ำในส่วนของโมดูลกล้องหลังครับ A06 เนี่ยจะแยกมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะพร้อมกับแฟลช LED อีก 1 ตัว ส่วน F06 เนี่ยเป็นโมดูลแบบรวมกันเลยนะครับเหมือนแคปซูลนะแล้วก็มีแฟลช LED อยู่ด้านข้างคล้ายๆกันเลย และปุ่มกดด้านข้างตัวเครื่องครับ power button เพิ่มเสียงลดเสียงรวมถึงกล้องหน้าที่เป็นติ่งยื่นออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าตามมาตรฐานทั่วไปของ Samsung เลย ส่วนสีเฟรมหรือว่าขอบด้านข้างตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีขาวเหมือนกันหมดเลยนะครับในขณะที่เจ้า A06 เนี่ยมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับตรงขอบเฟรมตัวเครื่องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามสีนั้นๆเลยนะและเจ้า F06 เนี่ยมีสีอะไรบ้างตอบเลยครับว่ามีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน สีแรกเนี่ยมีชื่อว่า Bahama Blue ถ้าให้นึกถึงสีของอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสีเหมือนแบบน้ำ Blue Hawaii อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเพื่อนผมชอบกิน ผมก็เลยนึกออกแค่แบบสีนั้นแหละหรือจะมองเป็นคลื่นน้ำทะเลคลื่นชายหาดที่มันแบบใสๆตอนเช้าอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะสวยเหมือนกันเลย ส่วนอีกสีหนึ่งมีชื่อว่า Lit Violet นะครับแน่นอนว่าเป็นสีม่วง ก็จะตัดมากับคลื่นน้ำคลื่นลายทะเลเหมือนกันเลยนะครับให้ความสวยไปอีกแบบเหมือนกัน ในเรื่องสเปคหน้าจอครับรุ่นนี้ให้ขนาดมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเป็นแบบ HD Plus ใช้ชนิดหน้าจอเป็น PLS LCD ค่า refresh rate ตามมาตรฐานทั่วไปครับอยู่ที่ 60 Hz และค่าความสว่างหน้าจอรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 800 nits ในเรื่องของสเปคหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะไม่แตกต่างจากเจ้าตัว A06 เลยนะ OS หรือว่าระบบปฏิบัติการครับตัวนี้เลือกใช้เป็น Android เวอร์ชัน14 โดย One UI ซึ่งก็จะมีการรองรับ 4+4 นะครับหรือคือการรองรับการอัปเดต OS เนี่ยถึง 4 Generation แล้วก็รองรับ 4 ปีสำหรับ Security Update ยาวๆเลยครับอึดถึกทนใช้ไปเลยถึง 4 ปี หมดโควต้าเนี่ยก็ได้ซื้อเครื่องใหม่พอดี ส่วนในเรื่องขุมพลัง CPU เนี่ยรุ่นนี้อัปเกรดมาจากเจ้า A06 อยู่ประมาณนึงเลย โดยรุ่นนี้จะเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 6300 clock speed เนี่ยอยู่ที่ 2.4 GHz ซึ่งถ้าอ้างอิงอันดับ CPU จากเว็บ Nano Review แล้วเนี่ย CPU ตัว Galaxy F06 5G เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 100 ส่วน Galaxy A06 อยู่ในอันดับที่ 150 ซึ่งก็ค่อนข้างแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงเลย ความจุขั้นต่ำที่รุ่นนี้ให้มาครับเป็นแรม4 GB ROM 128 GB ในเรื่องกล้องหลังและกล้องหน้าครับเรียกได้ว่าถอดแบบกันมาอย่างกาสลองกับซองปี โดยกล้องหลังมีทั้งหมด 2 เลนส์ด้วยกันครับตัวเมือหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลและเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล ส่วนความละเอียดกล้องหน้าครับให้มันอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล การถ่ายวิดีโอกล้องหลัง 1080p 60 frame rate ส่วนกล้องหน้า 1080p 30 frame rate ความจุแบตเตอรี่ครับ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ fast charge เหมือนกันเลย 25 วัตต์ การเชื่อมต่อครับแน่นอนว่าตัวนี้เป็นมือถือแบบ 5G แล้วนะ มีบลูทูธ 5.3 และแจ็ค 3.5 มาให้ น้ำหนักของตัวเครื่องโดยรวมครับรุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ 191 กรัม ซึ่งหนักกว่า A06 มาอยู่ประมาณ 2 กรัม ในเรื่องของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยมีทั้งหมด 2 ความจุด้วยกัน ความจุแรกเป็นแรม4 กิกรอม128 กิกในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 3,700 บาท อีกความจุหนึ่งครับอัปเกรดมาเป็นแรม6 กิกรอม128 กิกในราคาอยู่ที่ 4,300 บาท ซึ่งในเรื่องของราคาเนี่ยก็อาจจะมีการแกว่งขึ้นลงได้นะครับ เพราะว่าแปลงมาจากอินเดียรูปีมาเงินบาทไทยอีกทีหนึ่งโดยเรื่องของราคาและสเปคเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นมือถือนอกนะจากประเทศอินเดีย ซึ่งหากมีการเข้าไทยมาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากนะครับราคามันก็ต้องบวกเพิ่มอยู่แล้วแหละเป็นเรื่องธรรมดา แต่อย่างน้อยขอเลยครับเป็นมือถือสาย budget เนี่ยอัปเกรดมาเป็นรุ่น 5G เหอะให้คนทั่วไปหรือว่าชาวบ้านได้ใช้กันบ้าง โดยสเปคและข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการเปิดตัวของมือถือ Samsung Galaxy F06 5G ในประเทศอินเดีย ซึ่งก็พร้อมวางจำหน่ายในตลาดอินเดียในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ชอบไหมกับสเปคนี้ ชอบไหมกับราคานี้ ชอบไหมกับข่าวแบบนี้ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรอยากติชมตรงไหนหรือว่าอยากพูดคุยสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลย หรือถ้าหากมีแมวมองคนไหนสนใจอยากเข้ามาเป็นสปอนเซอร์หรืออยากส่งของมาให้รีวิวเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่อีเมลด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน